สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเนื้อหากันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในเอกสารเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็สถิติเบื้องต้นค่ะ ดูเหมือนจะเป็นแนวทางสำหรับว่าที่คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะ เป้าหมายเราก็คือมากลั่นกรองประเด็นสำคัญกัน ว่าข้อมูลดิบๆ จากการทดลองเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ได้ยังไง เริ่มกันเลยนะคะ คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เวลาทดลองหรือสังเกตการณ์เราก็จะได้ตัวเลขออกมาเยอะแยะเลย เอกสารนี้ก็บอกว่าการจะเข้าใจตัวเลขพวกนี้ได้อะค่ะ ต้องใช้การวิเคราะห์กับสถิติเข้ามาช่วย เริ่มจากการจัดระเบียบข้อมูลก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การจัดระเบียบข้อมูลนี่สำคัญมาก เป็นก้าวแรกเลย อย่างการเอาข้อมูลมาใส่ตารางง่าย ๆ ก่อนเลย เช่น เราบันทึกความสูงต้นไม้ทุกวันวันๆพอลงตารางปุ๊บ มันก็จะช่วยให้เห็นภาพ เห็นรูปแบบได้ดีกว่ามองตัวเลขเยอะๆ ที่มันกระจัดกระจายดู
จริงด้วยค่ะ เห็นภาพง่ายขึ้นเยอะเลย
แต่ว่าบางที่ข้อมูลเยอะมากๆ ตารางก็อาจจะยังดูยากอยู่นะครับ
นั่นสินะคะ เยอะๆ ก็ตาลายได้เหมือนกัน แล้วพอมีตารางปุ๊บ ก็น่าจะเอาไปทำเป็นกราฟต่อเลย ใช่ไหมคะ แบบว่าทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ใช่ครับ กราฟนี่ช่วยได้เยอะเลย เอกสารก็ยกตัวอย่างไว้หลายแบบเนอะมีทั้งกราฟแท่งเอาไว้เปรียบเทียบข้อมูล แบบว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบชีวะ เคมีฟิสิกส์อะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ
หรือจะเป็นกราฟวงกลมที่ไว้แสดงสัดส่วน แล้วก็มีกราฟเส้น อันเนี้ยเหมาะมากกับการดูแนวโน้มตามเวลา อย่างเรื่องความสูงต้นไม้ตะกี้
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เอากราฟเส้นมาพลอตดู ก็จะเห็นเลยว่า เออ7วันผ่านไปต้นไม้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ นะ
การเลือกใช้กราฟให้ถูกนี่สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยสื่อสารข้อมูลได้ตรงจุด แล้วก็ช่วยตีความด้วย กราฟแท่งก็จะบอกได้เลยว่า เออ นักเรียนชอบวิชาไหนสุด ส่วนกราฟเส้นก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ต้นไม้มันโตเร็วขึ้นช่วงไหน ช้าลงช่วงไหนอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืมเข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอเห็นภาพรวมจากกราฟแล้ว ถ้าเราอยากได้ตัวเลขสักตัวที่แบบว่า พอบอกได้คร่าวๆว่าค่ากลางๆของข้อมูลชุดนี้มันคือเท่าไหร่ เอกสารเขาก็แนะนำให้ดูที่ค่ากลางใช่ไหมคะ เหมือนจะมีอยู่หลายตัวเลยมีค่าเฉลี่ย mean มัธยฐาน median แล้วก็ฐานนิยมโหมด พวกนี้มันต่างกันยังไงในการใช้งานจริงเหรอคะ
ครับ แต่ละตัวก็มีประโยชน์มีข้อควรระวังต่างกันไป อย่างค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือเอาทั้งหมดมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลง่ายๆเลย แต่มันมีจุดอ่อนคือมันไวต่อค่าที่มันโดดมากๆ หรือที่เราเรียกว่า outlier นะครับ
อ๋อ ค่าที่มันแบบสูงไปเลยหรือต่ำไปเลย
ใช่ครับ ถ้ามีค่าพวกนี้อยู่ ค่าเฉลี่ยจะถูกดึงไปทางนั้นง่ายมาก ส่วนมัธยฐานหรือ median เนี่ย คือค่าที่อยู่ตรงกลางเป๊ะๆ เวลาเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ตัวนี้จะ ทนต่อ outlier ได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
แล้วก็มีฐานนิยมหรือโหมด อันนี้คือค่าที่มันซ้ำกันบ่อยที่สุดในข้อมูลชุดนั้น เอกสารเขายกตัวอย่างคะแนนสอบนักเรียน 10 คนนะ คำนวณมาค่าเฉลี่ยได้ 69
ค่ะ
แต่มัธยฐานกับฐานนิยมเนี่ยเป็น 70 เท่ากัน
อ้าว ไม่เท่ากันเหรอคะ
ใช่ครับ มันก็อาจจะบอกใบ้ได้ว่า เอ๊ะ อาจจะมีบางคนที่ได้คะแนนน้อยมากๆ ดึงให้ค่าเฉลี่ยมันต่ำลงมาเหลือ 69 ทั้งๆที่คนส่วนใหญ่อาจจะได้ราวๆ 70
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเลือกใช้ค่ากลางตัวไหนนี่ก็ต้องดูดีๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ค่าเฉลี่ยตลอด
ถูกต้องครับ ต้องดูธรรมชาติของข้อมูลด้วย
แต่ว่ารู้แค่ค่ากลางๆอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอใช่ไหมคะ เหมือนเอกสารจะพูดถึงเรื่องการกระจายของข้อมูลด้วย ตรงนี้มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ สำคัญพอๆกับค่ากลางเลย เพราะค่ากลางมันบอกแค่จุดศูนย์กลาง แต่ไม่ได้บอกว่าข้อมูลจริงๆ เนี่ยมันเกาะกลุ่มกันอยู่แถวนั้น หรือว่ามันกระจายตัวออกไปกว้างแค่ไหน
อืมอืม
การวัดการกระจายที่นิยมใช้กันก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SD Standard Deviation ถ้าค่า SD มันต่ำๆ ก็แปลว่าข้อมูลส่วนใหญ่มันอยู่ใกล้ๆ ค่ากลาง เกาะกลุ่มกันดี มีความสม่ำเสมอ
ค่ะ
ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอาจจะสะท้อนว่าการทดลองเราค่อนข้างแม่นยำนะ หรือเครื่องมือวัดมันนิ่ง มันเสถียรดี ในเอกสารมีตัวอย่างน่าสนใจมากครับ คือ มีคะแนนสอบ 2 กลุ่ม ค่าเฉลี่ยเท่ากันเป๊ะเลย คือ 70
เท่ากันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เท่ากันเป๊ะ แต่กลุ่มแรกเนี่ย SD แค่ 3.3 เอง
โหน้อยมาก
แต่อีกกลุ่มหนึ่ง SD สูงถึง 15.1
ต่างกันเยอะเลยนะคะนั่น
เยอะมากครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าถึงแม้ค่าเฉลี่ยจะเท่ากัน แต่กลุ่มหลังเนี่ยคะแนนนักเรียนมันกระจายตัวกว้างมาก มีทั้งคนที่เก่งมากๆ และคนที่อาจจะยังตามไม่ทันเยอะมากๆ อยู่ในห้องเดียวกัน
โห จริงด้วยค่ะ ถ้าเราดูแค่ค่าเฉลี่ย 70 เท่ากัน เราจะไม่เห็นภาพนี้เลย
ใช่ครับ จะไม่เห็นความแตกต่างตรงนี้เลย
แสดงว่าเวลาดูข้อมูลเนี่ยต้องดูทั้งค่ากลาง แล้วก็ค่าการกระจายอย่าง SD ควบคู่กันไปเสมอเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องดูคู่กันเสมอ
แล้วพอเราวิเคราะห์ทั้งสองอย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ เอาไปทำอะไรต่อ
ก็คือขั้นตอนการตีความครับ ตีความอย่างสมเหตุสมผล แล้วก็นำไปใช้ตัดสินใจทางวิทยาศาสตร์ เอกสารจะเน้นย้ำเลยว่าต้องเชื่อมโยงผลที่เราวิเคราะห์ได้เนี่ยกลับไปหาหลักการทางวิทยาศาสตร์ ต้องระบุแนวโน้ม เปรียบเทียบข้อมูลอย่างระมัดระวัง ไม่ลำเอียง ไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไป และที่สำคัญมากๆ คือ อย่าสรุปเกินเลยจากข้อมูลที่เรามีอยู่จริงๆ
อืม
เช่น ถ้าเราจะเปรียบเทียบปุ๋ย 2 ชนิด ก็ต้องดูทั้งค่าเฉลี่ยการเติบโต แล้วก็ดู SD ประกอบด้วย ว่ามันสม่ำเสมอแค่ไหน หรือถ้าจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการสร้างโรงงานในพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ย ก็ต้องอาศัยข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่ใช้แค่ความรู้สึก หรือดูแค่ค่าใดค่าหนึ่งครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่จัดข้อมูลให้เป็นระบบ เลือกกราฟที่เหมาะสม คำนวณค่าสรุปต่างๆ ทั้งค่ากลาง ทั้งการกระจาย แล้วก็ตีความอย่างรอบคอบ มีเหตุผล เพื่อนำไปสู่ข้อสรุป หรือการตัดสินใจที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ ทักษะทั้งหมดเนี้ยแหละครับ ตั้งแต่การจัดข้อมูลเบื้องต้นเลยไปจนถึงการตีความ การตัดสินใจเนี่ย มันเป็นทักษะที่สำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับนักศึกษาครูวิทยาศาสตร์นะ แต่ผมว่ามันสำคัญสำหรับทุกคนเลยที่อยากจะเข้าใจโลกรอบตัว โดยอาศัยข้อมูลเชิงประจักษ์
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามองทะลุตัวเลข ไปเห็นความหมายหรือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังได้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันในวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ยินดีครับ เออ แต่มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ว่ามาเลยครับ คือพอเราเข้าใจเรื่องความสำคัญของการกระจายหรือค่า SD แล้วเนี่ย ลองสังเกตตัวเองดูไหมครับว่า ครั้งต่อไปที่เราเห็นข่าว หรือเห็นรายงานอะไรก็แล้วแต่ที่เขานำเสนอแค่ค่าเฉลี่ยเพียวๆเลยนะ เช่นบอกแค่รายได้เฉลี่ยของคนในประเทศ หรือบอกแค่คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งโรงเรียน การที่เราไม่เห็นภาพการกระจายตัว ไม่รู้ค่า SD เนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาดข้อมูลสำคัญอะไรไปบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วการที่เรามองไม่เห็นความแตกต่างหลากหลายที่มันซ่อนอยู่หลังค่าเฉลี่ยนั้นนะครับ มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่อาจจะผิวเผินหรือคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆ ไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูครับ